ครับ ตามอยู่มุมนี้เลย
แต่ท่านเหยียบแล้วพี่เก็บเลยนะเดี๋ยวจะกลัวมีคนมาเหยียบซ้ำครับเก็บไปเลยครับ
ก็ จะสังเกตเห็นว่ามีนะครับคณะครูนะครับได้ โอ้โหพานักเรียนมานะฮะ รอกราบไหว้หลวงปู่ นะครับหรือว่าหลวงตาบุญชื่นนะครับ โอ้โหภาพสวยงามมากนะฮะภาพนี้ฮะ สาธุด้วยลูก สาธุสาธุ เออ สาธุครับ หมวกร่วงเลยนะเมื่อสักครู่นี้ อย่าขวางลูกอย่าขวางอย่าขวางทางลูก มามาขวางนี้มาขวางนี้ มาขวางนี้อ้อมมาขวางนี้ อ่าสาธุ
ห้ามจับเท้าตรงกลางนะครับห้ามจับเท้านะครับ
เอาหัวออกเอาหัวออกอ่าหมวกออก จับสองมือจับสองมือเออ สาธุ นั่งลูกนั่งผู้หญิงหลบผู้หญิงอย่าขวางอย่าขวางหน้าหลบ หลบหลบ เออข้างๆได้อย่าขวางหน้า
ห้ามจับเท้าห้ามแตะตัวหลวงตานะครับ จับจับของไว้จับของไว้ครับ
จับของสองมืออ่าประเคนสองมือครับ คณะครูนะครับก็นำนักเรียนมานั่งรอกราบไหว้ขอพรนะครับโอ้เป็นเด็กอนุบาลนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาพที่ หาดูหาชมได้ยากนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับกับคณะครูของโรงเรียน บ้านสถานนะครับชุมชนสถานนะฮะ สาธุสาธุ
จับของแล้วเงยหน้าขึ้นนะครับ
อ่า ถอดหมวกครับคุณแม่ถอดหมวกด้วยครับคุณแม่ถอดหมวก ถอดหมวกด้วยครับอ่าสาธุยกสองมือครับสองมือ ยกสองมือดิไม่ยกไม่ประเคนนะแม่ เอาไม่ประเคนหรอครับ เออแม่ประเคนด้วยเออสาธุ ครับต้องประเคนด้วย อ่าเอานมเอานมให้คุณแม่อ๋อ
ยายหลวงปู่เอาเครื่องกินเลยนมเนี่ย ครับ น้ำด้วยน้ำด้วยครับ
เอาน้ำด้วยโอ้ วิ่งไปเลยไปดักหน้าไป ไปอยู่ริมริมไป ดักหน้านู้นเลยหน้านู้นหน้านู้นดิเออ
ถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วยครับ
เออไปก้มลงไป นั่งขอพรเลยนะ
ข้างหน้าเลยครับ จับของไว้ ห้ามจับเท้าห้ามแตะตัวหลวงตานะครับ
สาธุครับ
ไม่เคาะกระเป๋านะครับหลวงตาไม่เคาะกระเป๋านะครับ
สองมือสองมือสองมือประเคนของก่อน อ่าประเคนของก่อนครับประเคนของเออ
พ่อหนูลืมยาด้วยอ่ะเอายามาถวายท่าน
เออไปวิ่งไปดักหน้าพี่
อะไรอ่ะ ลืมยาถวายอ่ะแบงแบงมา
อะไรเมื่อกี้มันรู้
เขาลืมเขาลืมไหมนี่เขาลืมยาเขาจะไปเอายามาถวาย
ห้ามแตะตัวหลวงตานะครับ
ไปหน้าพี่วิ่งไปข้างหน้าอ้อมไปข้างหน้า ได้พี่ทันทันใจเย็นไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง โอ้วิ่งไปเอายามีครับคุณพี่เขาลืมถวายยานะครับโอ้ เป็นภาพที่งดงามมากนะครับ สาธุครับคุณพี่โอ้โห สุดยอดนะฮะ
ขอทำให้ท่านด้วยนะคะ
ได้
จะครบชุดเลยค่ะ
อ่าเงยหน้าครับเงยหน้าเงยหน้าเออนั่นแหละรับพรโอ้ สาธุครับคุณพี่ครับ
ผมนึกว่าอะไรตกใจหมด
พึ่งก็ใส่ไว้ข้างหลังรถนะครับ ใส่แฝงหลังก็ได้เขามีที่เก็บละจัดจัดที่เก็บน้ำผึ้งไว้ให้ละ นั่นแหละไปให้เขานะเขาเดี๋ยวเขาก็จัดไว้ จะไม่ต้องถือ ให้กู้ภัย <laughs> สยามขับแทนมาไลฟ์สดก่อน ครับก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณเจ้าที่ตำรวจนะครับเจ้าที่หน่วยกู้ภัย นะครับวันนี้ก็เป็นของมูลที่สยามรวมใจนะครับเจ้าที่จากเทศบาลตำบลสถานนะครับ ที่มาอำนวยความสะดวกนะครับ
อีกประมาณสิบโล
จับของแล้วเงยหน้าแล้วครับเงยหน้าขึ้นเลย
อย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวเขามีทีม survey เดี๋ยวเสียงเข้าคนก็แตกตื่นนี่ก็จะพัก
อย่าก้มตัวลงมาค่ะอย่าก้มตัวลงมานั่งมาขึ้นมาค่ะ ไม่งั้นหลวงตา
นะฮะ
ไม่ได้ค่ะ
นั่งก่อนครับพ่อนั่งก่อนอ้าวสาธุยกมือครับโอ้สาธุ ข้างหน้านี่เป็นซุ้มอะไรฮะ
ผมประตูหมู่บ้าน
ประตูหมู่บ้านหมู่บ้านอะไรฮะ
สถานหมู่ที่สิบสอง
อ๋อหมู่บ้านสถานหมู่ที่สิบสองนะครับ
จะมีสองหมู่
อืมอืม
ข้างหน้าหมู่หนึ่ง
อ๋อครับ เออ
จับเลยค่ะน้ำจับ
จับของเขาจับน้ำจับไว้เลยจับไว้เลยครับ
เออ สาธุ
อย่างที่จะประเคนหลวงตาจับขึ้นเลยครับจับเลยครับ
อ่ายกให้คุณยายอานมอ่า
ยกให้ยายเจ้า
โอ้ ให้คุณยายอ่าเอาน้ำเอานมเอากล้วยให้คุณยายหมดเลยโอเค โอ้โห อ๋อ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 เดี๋ยวนะฮะ ระบบ กันสั่น <laughs> ช็อตเลยเมื่อกี้
พี่ เขาก็จะ
เวียนหัวนิดนึงฮะเมื่อกี้
คนดีก็เวียนหัวเนี่ย จับของครับจับของไว้เงยหน้าเลยนะครับไม่ต้องยกก็ได้ครับไม่ต้องยกก็ได้ ล้มเห็นครับแตะแตะไว้เลยครับแตะ ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเสมอหน้าอก
ครับก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ
ลงลงมาต้องนี่ครับ ลงต้องนี่ครับน้ำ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 
ลุงจันทร์ครับเดี๋ยว
สถานีอนามัยหน้าเนอะ
นิมนต์ ก็คือแวะพักนะครับ
ครับครับ
สถานีอนามัยข้างหน้าครับเป็นสถานีอนามัยบ้านสถานนะครับ
นั่งลงนั่งลง ห้ามห้ามถ่ายรูปนะครับ มาถ่ายครับมาถ่ายมาถ่ายมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปครับมาถ่ายรูป
ก็เดี๋ยว สถานีอนามัยข้างหน้าเนี่ยเป็นสถานีอนามัยอะไรฮะ
อ่ามีอนามัยประจำตำบลสถานครับประจำตำบล
รพสตอะไร อ่าก็เป็นรพสต
ประจำตำบลสถาน
รพสตสถานนะครับเดี๋ยวจะนิมนต์หลวงตา นะครับพัก ตรงนั้นประมาณสิบห้าทีนะครับเพื่อพักเท้านะครับ
จับของไว้นะจับของไว้เลย
แล้วก็นิมนต์ให้ฉันน้ำนะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับบริเวณ ทางเข้าหมู่บ้านสถานนะครับท่านผู้ชมครับ และนี่จะเห็นว่ารถนะครับในขบวนเนี่ยมี ประมาณสิบกว่าคันนะครับประมาณกว่าสิบคันนะครับที่มาช่วยกัน ขนสิ่งของนะครับไม่ว่าเป็นน้ำดื่มนะครับเป็นนมเป็นขนมต่างๆนะฮะ ซึ่งมี ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยนำมาถวายนะครับหลวงตาบุญชื่นซึ่ง ต้องนำเรียนว่า ของทุกอย่างนะครับที่นำมาถวายหลวงตาเนี่ยหลวงตาไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็นำไปบริจาคต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนะครับศูนย์เด็กเล็กนะครับตามวัดตามหน่วยงานราชการเมื่อสักครู่นี้เรานำสิ่งของต่างๆไม่ว่าเป็นน้ำดื่มจำนวนสองคันรถนะครับแล้วก็นมนะครับ ประมาณเกือบสองร้อยแพ็คนะครับแล้วก็ขนมเนี่ยมอบให้กับผู้ป่วยที่ อยู่ภายในโรงพยาบาล สมเด็จพระยุพราชนะครับเชียงของนะครับ และนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่ บริเวณทางเข้าหมู่บ้านสถานนะครับ อากาศร้อนนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวอีกไม่ถึงสองร้อยเมตรนะฮะจะนิมนต์ หลวงตานะครับพักนะครับ เพื่อฉันน้ำนะครับ